ดวงพ้นพิษภัย มีเกณฑ์พลิกชีวิต ความสำเร็จรออยู่ ยิ่งพยายามยิ่งร่ำรวย ชาวลัคนาราศีกุมสำหรับท่านที่รู้ลัคนาราศีสามารถที่ดูเป็นลัคนาราศีได้เลยนะครับสำหรับใครที่รู้เพียงแค่ชาวราศีก็สามารถที่จะดูร่วมกันไปได้ เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะการงานการเงินของเจ้าชะตาเองเนี่ยยังคงขาดความเต็มเม็ดเต็มหน่วยยัง บกพร่องในหลายๆส่วนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะหลังจากสิงหาคมไปแล้วเนี่ย ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับใช้ความอดทนใช้ความพยายามต่อไปอีกสักนิดนึงนะความสำเร็จต่างๆความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยกำลังรอชาวลัคนาราศีกุมอยู่อย่างแน่นอนนะ มาวิเคราะห์นะครับในช่วงต้นเดือนของเดือนสิงหาคมนี้นะครับข้อที่1ก็คือว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมักจะมีเหตุมาจากเพื่อนร่วมงานหรืออุปสรรคนั้นน่ะเกิดมาจากหุ้นส่วน ของเจ้าชะตาเองนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยระวังไว้ด้วยนะครับอาจจะมีวิกฤตในเรื่องการงาน จำใจจะต้องกลับไปแก้ปัญหาของตนเองด้วยนะครับหวังพึ่งพาคนอื่นเนี่ยไม่ได้เลยจะทำอะไรก็ต้องพึ่งตนเองเป็นหลักเป็นสำคัญเลย ให้เจ้าชะตานะในช่วงเวลานี้โปรดระมัดระวังในเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของความจริงใจของเพื่อนใหม่รวมไปถึงเพื่อนร่วมหุ้นส่วนของคุณเอาไว้ให้มากด้วยนะครับแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วนะช่วงเวลานี้ความประพฤติของคู่ครองคนรักเนี่ยเปลี่ยนไปความประพฤติของคู่ครองคนรักของคุณเนี่ย ไม่ค่อยถูกตาไม่ค่อยถูกใจกับชาวลัคนาราศีกุมสักเท่าไหร่ แต่ว่านะในช่วงต้นเดือนถ้าชาวลัคนาราศีกุมเองสามารถป้องกันสามารถแก้ปัญหาสามารถเคลียร์ปัญหาเหล่านี้ออกมาให้ไปในทิศทางที่ดีได้แน่นอนครับความสำเร็จและสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาหลังจากนี้อย่างมากๆอีกด้วย พอเลยกลางเดือนไปแล้วนะ เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสจะได้สร้างความสำเร็จได้สร้างลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็ธุรกิจต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์สำเร็จเป็นอย่างดีด้วยโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานที่ต้องพบปะกับคนมากๆเนี่ย ใครที่มีพรสวรรค์ส่วนตัวนะครับนำออกมาใช้นำออกมานำเสนอตนเองเนี่ยมันจะช่วยให้ชาวลัคนาราศีกุมคนนั้นนะครับมีเกณฑ์สำเร็จแล้วก็ปังมากๆนะชาวลัคนาราศีกุมห้ามเลยนะห้ามผัดวันประกันพรุ่งห้าม ทำอะไรที่ขอไปทีเด็ดขาดนะ ตัวเองเองเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีไหวพริบดีเป็นคนที่สามารถที่จะเจรจา ทำการค้าการพูดกับผู้คนการพบปะคนเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะในเดือนสิงหาคมนี้ เรามาเจาะในช่วงดวงดาวย้ายเรือนชะตาน่ะเนาะวันที่18สิงหาคมเนี่ยมีดวงดาวย้ายอยู่2ดวงด้วยกันก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิแล้วก็ดาวพระอังคารนะครับย้ายเข้าสู่เรือนมรณะนะครับ ถ้าเจ้าชะตาน่ะที่เกิดในลัคนาราศีกุมคนไหนก็แล้วแต่นะครับมีดาวพระอังคารเป็นกาลีจรหรือมีดาวพุธเป็นกาลีจรเนี่ยดาวดวงใดดวงหนึ่งก็ได้นะครับ เจ้าชะตาคนนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องจบกับงานใดงานหนึ่งหรือสิ่งที่พยายามมาแต่มันไม่ประสบความสำเร็จมีความจำเป็นต้องจบกับสิ่งนั้นหรือโดนเทคโอเวอร์บริษัทอะไรแบบนี้นะครับอาการจะประมาณนี้แง่ดีของดวงชะตาที่มันย้ายในช่วงเวลานี้นะครับคือใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ คนป่วยเกี่ยวข้องกับคนตายหรือคนที่ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ หรือคนต่างประเทศเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ความสำเร็จที่ดีกว่าอาชีพอื่น หรือนะครับ เจ้าชะตาบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับมรดกที่รอคอยจะรับทรัพย์สินมรดกพวกที่ดินอะไรอยู่แล้วนะครับก็มีเกณฑ์จะสำเร็จในช่วงตั้งแต่วันที่18สิงหาคมนี้เป็นต้นไป วันที่27สิงหาคมดาวพระศุกร์เดินถอยหลังเข้าสู่เรือนอรินะครับอันนี้ต้องแยกย่อยออกมาเป็นหัวข้อเลยข้อแรกที่มันไม่ดีเลยคือในช่วงนี้นะ ระวังเรื่องของสัตว์เลี้ยงจะเจ็บป่วยหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันสร้างปัญหาทำให้เราต้องเสียเงินให้เราต้องปวดหัวนะครับถ้าสัตว์เลี้ยงไม่สร้างปัญหาหรือไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ต้องบอกว่าระวังตัวเองเจ็บป่วยเอาไว้ด้วยอันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็คือว่า เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจกับญาติผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่ของตนเองคุณพ่อคุณแม่ของแฟนเนี่ยมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยมีโอกาสที่จะอ่อนแอมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ข้อที่3ก็คือเจ้าชะตานะครับมีอุปสรรคบางอย่างที่ต้องแก้ไข แล้วก็อาจจะมีศัตรูที่เข้ามาร่วมในเหตุการณ์นี้ด้วยนะ ปัญหาที่เจ้าชะตาจะต้องไปแก้ไขส่วนมากมันจะเป็นปัญหาที่มันเก่าๆแหละกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เราต้องเครียดแล้วกังวลแล้วต้องกลับไปแก้นั่นเองเนาะ ข้อที่4ก็คือว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ระมัดระวังเรื่องของเจ้านายหรือว่ามีคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราเนี่ยให้โทษหรือว่าถูกตำหนิโทษ แก่เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ข้อที่5ก็คือชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ถูกขัดขวางมีการทำให้เกิดความล่าช้าเรื่องของการงานการเงินหรือการดำเนินการบางอย่างคนที่มาขัดขวางไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยครับเป็นญาติพี่น้องเป็นคนที่เรา เคารพเรารักเปรียบเสมือนญาติแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราคุยดีๆเราเจรจาด้วยเหตุผลเนี่ยปัญหาตรงนี้น่าจะคลี่คลายไปได้ไม่ยากเย็นนักนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการดูดวงชะตาของอาจารย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ขนมหวานสำหรับทุกๆคนนะครับแต่ว่าจะ วิเคราะห์พิจารณาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมตามเกณฑ์ความเป็นจริงที่นำไปใช้ได้จริงเท่านั้นชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีความสามารถมากนะถ้าช่วงนี้ไม่ย่อท้อไม่เครียดแล้วโยนทุกอย่างทิ้งนะครับลงมือทำมองเห็นเงินจริงๆแล้วลุยกับมันไม่ผัดวันประกันพรุ่งบอกได้เลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมจะสำเร็จอย่างโดดเด่นและมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าใครๆอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนตั้งใจอยู่ในศีลธรรมอยู่ในคุณธรรมและอยู่ในความอดทนพยายามเอาไว้นะครับความสำเร็จรออยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอน ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับขอบพระคุณครับ